สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรารับตู้เมื่อคลิปที่แล้วเรารับตู้เปิดตรวจเนาะท่าเรือคลองเตยนะครับ เป็นตู้สั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งหน้างานใหม่นะครับ ที่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ เป็นเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้ดูเป็นงานใหม่ไปครั้งแรกนะครับ จริงๆเขาจะใช้สิบล้อแหละพอดีเราเอาเราอยากไปเนาะเราดีกว่าจอดเนาะเรารับตู้เปิดตรวจเมื่อวานนะครับ แล้วก็ออกมามืดแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ชมก็ไปหารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้โอ้โหน้องๆมาส่ง เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไป เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันเดี๋ยวพาเดินทางไปชมหน้างานใหม่กันครับ จะไปเติมเอสโซ่นะครับ เพราะว่าเอสโซ่เขาจะมี โปรแบบว่าสองพันน้ำหนึ่งฟรีนะ ช่วงนี้จะ มีแค่เอสโซ่
ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็จะสิยิงไลน์เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
บี เจ็ดยี่แปดเฮ้ย เออ บี เจ็ดยี่แปดเก้าสิบสี่ บี สิบยี่แปดเก้าสี่เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ บี บี เจ็ดยี่เก้า งงกับหัวใจ อะไรวะ เจ็ดอะไรวะ มัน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 น้ำมันมันเท่ากันวะ อะไร อันนี้ บี สิบ อ่ะ
สิบกับสิบเจ็ดแล้วเหมือนกันเหรอ
ราคาเท่ากัน เอา บี เจ็ด เอาสองพันครับ อ่า ปกติเติม บี สิบ นะ แล้วบอกว่าราคาน้ำมันเท่ากันก็เติม บี เจ็ด เลย เออ ราคาเท่ากันเฉยเลย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทาง เดี๋ยวผมจะ ขึ้นแผนที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือว่า งานใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจับ จี พี เอส จากที่บ้านเลย ระยะทางมันก็ใกล้ๆนะ เพราะมันข้ามไปฝั่งพระประแดงแค่นี้เอง เพียงแต่ว่างานนี้มันจะยากไอ้ตรงที่ว่าต้องไปรับเมื่อวานเปิดตรวจนะครับ ต้องไปรับเมื่อวานหรือคลิปที่แล้วนะ เปิดตรวจนะครับ วิ่งไปรับเปิดตรวจ เปิดตรวจก็ต้องเปิดภายในเวลานะ จริงๆเขาต้องเปิดกลางวันนะนะ เปิดตรวจนะ ให้กรมศุลกากรมาตรวจสินค้าเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ตัดซีลแล้วก็ ขันน็อตไว้ให้คืนเรียบร้อยแล้วชิปปิ้งก็ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถไปแตะต้องสินค้าเขาได้เนาะถ้าจะเอาตามเรื่องจริงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยว ไปเปิดตู้อีกทีหนึ่งก็ที่โรงงานนะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ ผมไปครั้งแรกนะ จริงๆงานตัวเนี้ยพี่เขาให้ผม อ่าอ่าพี่อ้ำเขาให้ผมมาประมาณสองครั้งหรือสามครั้งแล้วมั้งแต่ผมจะใช้สิบล้อไปนะครับจะใช้สิบล้อไปจะใช้สิบล้อ ผมจะมีเครือข่ายของสิบล้อแถวหน้าท่าเรือนะครับ ที่ว่าพอรับมือกับงานที่ taylor เขาไม่ได้นะผมก็ใช้แกประจำนะ ผมก็เอางานตัวนี้ให้สิบล้อไปสองสามรอบแล้ว วันนี้ผมไม่มีงานในตอนแรกผมไม่มีงาน แล้วก็เนื่องที่ว่าต้องใช้รถตรวจนะผมก็เลยเข้าไปรับตรวจให้ให้ให้พี่อ้ำพี่อ้ำบอกว่าวิ่งเองแล้วก็เลยเออวิ่งเองนะครับ ก็ ทางเฮียเข้ามาบอกทีหลังว่ามีงานไม่ทันแล้วเดี๋ยววันนี้เราลงเสร็จเราก็ทักเฮียอีกรอบนึงว่ามีงานรอบสองไหมเห็นบอกว่าลงเร็วนะ นี่เดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้ดูอีกรอบนึงนะครับขึ้นแผนที่ให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูอีกรอบนึงก่อน กินด้วยดิ เส้นทางก็จะเป็นวิ่งสุขสวัสดิ์นะครับ มุ่งหน้าพระสมุทรเจดีย์เนาะ ก็ เรา แวะซื้อข้าวซื้ออะไรเราก็จอดรอให้มัน อ่าใกล้ๆแปดโมงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆแปดโมงแล้วนะครับ กะว่าแบบว่าไปไปถึงโรงงานแปดโมงไง อ่ากลัวไปจอด อ่าจากที่ดู Google Earth นะครับ จากที่ดูภาพนะกลัวไปจอดหน้าโรงงานไม่ได้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวให้มันแปดโมงซอยค่อนข้างเล็กนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นงานสิบล้อเนาะ ของเบาสามตันสามตันสี่ตัน จะเปิด จี พี เอส ไปนะครับ ซอยอ่าตามที่ดู จี พี เอส เขาเรียกว่าซอยไอแลนด์นะครับ ซอยไอแลนด์นะฮะ มากับ จี พี เอส ถ้ามี จี พี เอส แล้วไม่มีหลงนะ หลงยากนิดนึงผมนะ แต่ถ้าเป็นแผนที่แบบว่าขาวดำแบบภาษาอังกฤษให้อ่านนะ อย่างนั้นเนี่ย อาจหลงแน่นะครับ แต่ จี พี เอส นี่ ผมค่อนข้างโปรนะเรื่อง จี พี เอส โอ้ รถสวย สวยสวย ซีรีส์เจ็ดบอก แล้วก็ตรงนี้นะครับที่หลายคนถามนะฮะท่าสุขสวัสดิ์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าอะไรท่าเรือสุขสวัสดิ์นะ <coughs> ท่าเรือสุขสวัสดิ์ท่าสุขสวัสดิ์นะครับเป็นท่า ที่ว่ายังเปิดใหม่อยู่เนาะหลายคนก็อ่ายังถามผมอยู่นะว่าเอ๊ะพี่ท่าสุขสวัสดิ์อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นี่เลยท่าสุขสวัสดิ์ตรงเมื่อกี้เลยสังเกตง่ายๆตรงปั๊ม มันจะเป็นเหมือนตราเหมือนปั๊มแก๊สนะปั๊มก๊าซอะไร นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของอำเภอพระประแดงและเป็นเข้าเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับตามที่เป็นซุ้มเลยเมื่อกี้นี่ก็เข้าเขต พระสมุทรเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ซอยสุดท้ายของอำเภอพระประแดงก็น่าจะเป็นสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดนั่นแหละถัดจากนั้นมาก็จะเป็นของพระสมุทรเจดีย์นะครับ ตามแผนที่เขาบอกว่าให้เข้าซอยไอแลนด์นะครับไปวิ่งช้าๆนิดนึง คือเราเราผ่านบ่อยนะแถวนี้
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยไอร์แลนด์
ไอแลนด์โอ้อ่านผิดด้วยซอยไอแลนด์ มาบ่อยแต่ไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามีซอยไอแลนด์อยู่ตรงไหน ไม่รู้ซอยใหญ่เล็กขนาดไหนตีวง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยไอร์แลนด์
ตีวงไว้ก่อน อ๋อซอยนี้ซอยนี้ ซอยไอแลนด์ อ่ะแม่ฝากถ่ายตอนเลี้ยวให้หน่อยตอนข้างหน้าก็ถ่ายข้างหน้าเลยตอนเลี้ยวก็ค่อย ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวา โอ้ย เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับซอยนี้ อ่าสิ่งที่เป็นห่วงสองสองอย่างนะครับก็คือสายไฟ กับวงเลี้ยวนะฮะแต่ว่าก็ไม่น่าจะติดอะไรก็มีรถหกล้อ จอดบ้างอยู่แล้วก็ เขาบอกว่าอะไรวะ เห็นมีรถใหญ่เข้าออกอยู่นะเมื่อกี้หกล้อพวกนี้เขาบอกว่าอีกสองร้อย สองร้อยอ่าสองเมตรเลี้ยวฝา นะ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าฝานี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ จี พี เอส ยังไม่ได้ให้เลี้ยว วันนี้ก็ ไม่ใช่ อ่า
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
น่า อ่าคุณสริเขาบอกให้เลี้ยวขวานะแต่แต่ถ้าผมเดาได้น่าจะเป็นโรงงานนี้รั้วสีขาวนี่นะ อ่าเดี๋ยวเราชิดซ้ายนะฮะลงไปติดต่อ พี่การเปิดเอาใบส่งของให้ป่ะเข้าไปติดต่อเขา นี่นะครับโอ้ชัวร์เลยนี่นี่ถึงแล้วนะ นี่ถึงแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเคลียร์กับเขานิดนึงนะครับว่า เขาจะให้ เอาหน้าเข้าหรือว่าให้ถอยเข้า
ครับบอกครับเนาะ
taylor ครับ
โอ้มาโหลดของบ่
ครับ
เดี๋ยวผมผมเลย
ปกติเขาเอาหน้าเขาหรือถอยเขาเนี่ย
อันนี้รถเข้ามารถ คันใหญ่บ่ครับบ่โอ้โอเคครับ
ครับครับ
มาดีครับผม
บ้านอย่างหู้บ้านปกติเขาถอยหลังเขาหรือเอาหน้าเขา น่าจะเอาหน้าเขาด้วยเนาะ
เดี๋ยวจะ
เอาหน้าเข้าข้าง
จะ
ข้างใน
แปดโมงครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาเด้อครับเด้อ
ครับข้างในน่าจะมีที่กลับรถอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เด้อครับเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวครูครับผม
เดี๋ยวผมไปรอรถนะ
ครับผม
สรุปให้ถอยเข้านะครับ เข้าที่แล้วนะครับ แต่ว่าคืนหัวไม่ได้ ต้องดึงยืดใหม่
โจ เรียบร้อย สเกิร์ต โจโจโจ โจโจ โจโจแป๊บนึงแป๊บนึง ติดลวดหนาม ลวดหนามนะ โอ้ ฝั่งนู้นมันจะมีลวดหนามนะคะโจ stop ไม่ได้ยินละ อ่ะถอยได้แล้วนะคะ มัน
ถ่ายกระจกได้ไหม ถ่ายกระจกด้วยถ่ายกระจกถ่ายกระจก
อ่ะไหนกระจก
นี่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 แอน กระจกบน
ใช่ท่านนี้ก็ บอลโดดของตัวบอลนี้อ่ะ ได้ได้ครับ
จากข้างหน้า พอไหม พอได้ปะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเก้าโมงนะฮะรอลงสินค้าอยู่นะครับรอเขาติดต่อประสานงานอยู่เผอิญเมื่อกี้เมื่อกี้ทางลูกค้าที่ปทุมโทรมามีงานด่วน เดี๋ยวเราจะแวะไปรับตู้เปล่าใส่ข้างหน้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตู้ใบนี้ไปคืน นี่นะที่ถอยแล้วไม่ยอมคืนหัวตรงสักทีนะเพราะว่า มันติดมันมีเขาวางท่อหรืออะไรไว้เนี่ย ลองรอย ลองรอย คืนหัวไม่ได้ผมต้องโยกดึงหน้าไปใหม่แล้วพยายามจะคืนหัวให้ได้นะประมาณ ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบห้านะประมาณเกือบเกือบเก้าโมงเริ่มทยอยลงแล้ว ของเบาเขาบอกว่าน่าจะลงแป๊บเดียว มียัดไส้มาหน่อยนะครับเป็นกระสอบข้างใน อ่ะก็ลงยากนิดนึงนะใกล้เสร็จแล้วตอนนี้เวลาเก้าโมงสามสิบเจ็ด ถอยนิดนึงเดี๋ยวไม่พอ รอบหน้านะครับก็ขอกันแล้วว่าเอาหน้าเข้าได้ไหมเราหาที่กลับรถตอนนี้ง่ายกว่า มันที่มันไม่พอนะ เลี้ยวพอไหม แต่ตอนที่มันเลี้ยวรอบพอ
เบียดถึงก่อนแล้วนะ
ซอยไอร์แลนด์นะครับ ในเขตของอำเภอพระสมุทรเจดีย์เนาะเดี๋ยวตู้ใบนี้เราจะไปคืนที่ ลาน G Fortune หนึ่งนะครับตามใบคืนตู้ เขาระบุมาให้นะครับตอนที่ชิปปิ้งเขาเอามาให้แล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ถนนค่อนข้าง ขรุขระนะคล้ายๆว่าเหมือนมีร่องรอยน้ำท่วมเนาะ แต่ก็จะมีโรงงานอยู่หลาย โรงงานอยู่นะ ซอยค่อนข้างเล็กนะครับเป็นซอยตันด้วย นี่ทางเข้าเมื่อเช้านะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประกันสังคมมั้งเนี่ย ซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับเราเข้ามาในซอยวัดหลวงพ่อโตและเราจะเข้าไปที่ลาน Getting Fortune หนึ่งนี่เขาก็จะเป็นลาน G Fortune เก่าเนาะสมัยก่อนเขาเรียก G Fortune เดี๋ยวนี้ก็เห็นเปลี่ยนชื่อเป็น Getting Fortune นะครับก็ บี เค เค หนึ่ง ก็เดี๋ยว อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลอง อ่าคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะทำลงให้ดูเรื่อยๆถ้าใคร อ่าเพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุก มีสองตู้ได้ยังไงฝากเพื่อนชมคลิปต่อไปก็แล้วกันตู้ข้างหน้าเนี่ยมาได้ยังไงสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย